มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมคอนโดมิเนียมใหม่สุดหรูของนักร้องและนักแสดงชื่อดัง มีเพลงที่ได้รับความนิยมมากมาย อย่างคุณอ๊อฟปองศักดิ์นั่นเองค่ะ สำหรับคุณอ๊อฟปองศักดิ์เป็นนักร้องที่แจ้งเกิดจากรายการเรียลิตี้โชว์ True Academy Fantasia ปีหนึ่ง ปัจจุบันเขามีผลงานเพลงที่ได้รับความนิยมมากมาย เช่นเพลง หยุดไม่ได้ขาดใจ เรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ เจ็บแต่จบ จุดอ่อนของฉันอยู่ที่หัวใจ ผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง นอกจากจะมีผลงานเพลงมากมายแล้ว เขายังมีผลงานการแสดง พิธีกร กรรมการรายการแข่งขันประกวดร้องเพลง มีผลงานเยอะต่อเนื่องแบบนี้ จึงไม่แปลกใจเลย ที่เขาจะสามารถซื้อคอนโดมิเนียมสุดหรูให้กับตัวเองได้ เมื่อไม่นานมานี้ เขาได้โพสต์เฟซบุ๊ก อ๊อฟ ปองศักดิ์ รัตนพงศ์ ซึ่งเป็น เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โพสต์ภาพคอนโดมิเนียมสุดหรูแห่งนี้ และมีแคปชั่นว่า My Condo Hashtag Soon โดยห้องนี้ได้เน้นคลุมโทนสีอ่อน เลือกใช้สีขาว ครีม และวัสดุไม้เป็นองค์ประกอบของหลายๆพื้นที่ ซึ่งทำให้คอนโดมิเนียมดูมีความอบอุ่น เป็นบ้านที่เหมาะสำหรับการพักผ่อน ไม่เพียงแค่นี้ ในอินสตาแกรม อ๊อฟ ปองศักดิ์ เขาก็ได้โพสต์ภาพเซตเดียวกันนี้ และมีข้อความว่า ตอนนี้ขาดทีวีขนาด ห้าสิบหก นิ้ว สอง เครื่อง เครื่องซักผ้าฝาหน้า ตู้เย็น สอง ประตู เตาไฟฟ้า เครื่องอบและไมโครเวฟ โซฟาขนาด สอง ที่นั่ง หนังสีอ่อน พรมปูพื้น ผ้าม่าน และที่สำคัญผู้ชาย ใครสนใจส่งมาให้จะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ เชื่อว่าถ้าคอนโดมิเนียมของเขาตกแต่งเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่ คงจะสวยงามอลังการไม่เบาอย่างแน่นอนค่ะ เป็นคอนโดมิเนียมของนักร้องคนดัง การตกแต่งอบอุ่น มีสไตล์ ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ